อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาเล่นเกมลิงชิงหลัก ลิงชิงหลักจะประกอบไปด้วยผู้เล่นและหลักนะคะหลักก็คือเราหาอุปกรณ์ง่ายๆเนาะตามเกมเบ็ดเตล็ดเราก็จะใช้รองเท้าของเด็กๆนี่แหละเป็นหลักให้เล่นและจำนวนหลักจะต้องน้อยกว่าจำนวนของผู้เล่นใช่ไหมจำนวนน้อยกว่าลิงเพื่อจะมีลิงอยู่ตรงกลางแล้วไปแย่งชิงหลักอื่นๆของใครคะของเพื่อนๆและระหว่างเล่นเกมนั้นเราก็จะเพื่อให้เกิดความสนุกสนานก็จะต้องมีเพลงด้วยเด็กๆครูเตยขอเพลงที่กำลังดังอยู่ในช่วงนี้เลยที่เด็กๆรู้จักเอาเพลงอะไรดีคะเพื่อเพลงจบปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะได้เป็นไงคะแย่งให้ลิงมาแย่งหลัก เพลงอะไรคะ ถ้าเธอรู้แล้วเพลงอะไรลูกอ้าวพร้อมกันนะหนึ่งสองสามช่วยกันร้อง
เธอรู้แล้วเธอจะเลิกบอก
มา
เมื่อไร ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ว้าวหักมันคนที่ไม่สองคนอะไร
ฉันยอมบ่ได้ก็คนมันรักหมดใจ ไปแล้ว อ่าเร็วๆหลักว่างอ่ะหลักยังว่างอยู่อีกหนึ่งหลักยังว่างอยู่อีกหนึ่งหลัก อ่าไหนใครยืนซ้อนกับเพื่อนอ่ายืนซ้อนกับเพื่อนเป่ายิงยาปากกาเป่ายิงชุบ อ่า มาลูกสาวแพ้ลูกสาวมาเป็นลิงอยู่ตรง กลางมาเป็นลิงอยู่ตรงกลางก็ระหว่างจะเปลี่ยนหลักเราก็เพื่อให้เกิดความสนุกสนานเราก็ต้องทำอะไรด้วยคะ เราก็จะมาร้องเพลงขอหนึ่งเพลงเพลงอะไรที่กำลังดังมากเลยในช่วงนี้นอกจากเพลงเมื่อกี้แล้วมีเพลงอะไรอีกลูกเพลงอะไรอีกคะ เพลงอะไรเพลงอะไร อย่าเอาเพลงเต้นยากนะเอาเพลงอะไรอะเอาเพลงอะไร เพลงอะไรลูกเพลงอะไรลูก เอารถตุ๊กตุ๊กอ่ะรถตุ๊กตุ๊กพร้อมช่วยกันร้องดังๆนะหนึ่งสองสามเอ้ารถตุ๊กตุ๊ก
บรรทุกหนักรถขึ้นสะพานรถลงสะพาน
ช้ากระตุกชักกระตุกชักกระตุกเอ้ารถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานเอ้าช้ากระตุกช้ากระตุกช้ากระตุก อ่ะเร็วๆๆหลักยังว่างหลักยังว่างเย้ เราได้ลิงแล้ว เย้ได้ลิงแล้วอ่ะรอบนี้ขอเพลง basic เลยคุณครูขอเพลง basic ฮิปโปรู้จักไหม
รู้จัก
รู้จักฮิปโปไหม
รู้จัก
ฮิปโปพร้อม ฮิปโปพร้อม
พร้อม
หนึ่งสองสามเอ้าฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 เอ้าฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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  อ่า รอบนี้เราได้ลิงตัวใหญ่เลยเราได้ลิงตัวใหญ่เลยลิงตัวนี้เด็กๆขอเพลงเต้นยากๆเลยขอเพลงเต้นยากๆเลยลิงตัวนี้เต้นเก่งลิง มาลองกองแก๊งเหรอ ลองได้ไหมมาลองกองแก๊งเพื่อนขอมา ลองได้ไหม อ่าหนึ่งสองสามขอโทษที่เขา ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสลังกองแกงมาลองแงงับ อ่าได้ลิงแล้วอ่ะเด็กๆก่อน ตอนนี้เราได้ลิงแล้วไหนลองบอกคุณครูสิคะว่าเล่นเกมลิงชิงหลักเนี่ยเราได้อะไรไหนลองตอบสิหนึ่งการช่าง การช่างสังเกตเพราะเราต้องรอดูอะไรคะหลักไหนว่างเราต้องวิ่งไปหาหลักใช่ไหมสองเราต้องมีความว่องไวเพราะเราต้องไปทำไงคะ เราต้องวิ่งไปหาหลักให้ไวกว่าใครคะ ไวกว่าเพื่อนๆเนาะ สามนอกจากความว่องไวแล้วเราได้อะไรอีกคะ เราได้อะไรอีกคะ เราได้เต้นกับเพื่อนด้วยใช่ไหมได้ความสนุกสนานได้เล่นกับเพื่อนได้เต้นกับเพื่อนด้วยนอกจากได้เล่นกับเพื่อนแล้วได้อะไรอีกคะการแก้ปัญหาเพราะอะไรแก้ปัญหาจากอะไรคะเด็กๆไหนตอบคุณครูสิ เมื่อกี้เรายืนซ้อนกันเราต้องเกิดการเป่ายิงฉุบกันใช่ไหมอ่าแบบนี้เพื่อว่าใครมาที่หลังใครมาก่อนหาไม่ได้ก็เป่ายิงฉุบแก้ปัญหาได้แบบนี้ค่ะเนี่ยแหละค่ะนี่คือความสนุกสนานของการเล่นเกมลิงชิงหลักเป็นเกมเบ็ดเตล็ดที่หาอุปกรณ์ง่ายๆอุปกรณ์ของเราวันนี้คืออะไรคะ
รองเท้า
รองเท้าของใครเอง
ของ
ของตัวเองแบบนี้ค่ะเป็นต้นอ่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนคนที่มาโรงเรียน
บ๊ายบาย
สนุกไหมคะ
สนุก
อ่าโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ